เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่ไลน์ @ตูน33ครับวันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟนะครับก็จะมาพูดประเด็นหนึ่งนะครับซึ่ง มีกูรูท่านหนึ่งนะครับได้มีการมาฟันธงนะครับว่าฤดูกาลนี้เนี่ยใครจะเป็นแชมป์นะครับเป็นใครไปไม่ได้นะครับเจ้าของฉายาเบบี้โกนะครับไมเคิลโอเว่นอดีตตำนานของลิเวอร์พูลแล้วก็สโต๊กซิตี้นะครับผมก็ได้สวมรอยเป็นนักทำนายนะครับผมซึ่งถ้าหากใครที่เป็นแฟนฟุตบอลจะทราบดีอยู่แล้วว่าเวลาที่ไมเคิลโอเว่นออกมาทำนายอะไรนั้นเขามักจะได้ฉายาว่าเป็นไข่มุกดำแห่งอังกฤษนะครับผมเขาก็ได้สวมบทบาทนะครับเป็นกูรูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่านี้ก่อนจะเตะ ก่อนที่ฟุตบอลจะเริ่มต้นในฤดูกาลในซีซั่นหน้านะครับในสัปดาห์หน้าที่ถึงนี้นะครับโอเว่นก็ได้มีการทำนายทายทักนะครับว่าใครจะเป็นแชมป์ใครจะได้รองแชมป์แล้วก็อันดับต่างๆนี้จะเป็นใครกันบ้างนะครับไมเคิลโอเว่นนะครับมองว่าทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะทำการป้องกันแชมป์ได้สำเร็จในฤดูกาลนี้นะครับด้วยเหตุผลก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของมาตรฐานการเล่นทั้งตัวของกุนซือเองอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ดีหรือขุมกำลังที่ยังอยู่กันค่อนข้างจะครบก็ดีนะครับผมไม่ทำให้ไมเคิลโอเว่นมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับส่วนอันดับที่2นะครับก็เป็นหน้าเดิมนะครับนั่นคืออาร์เซนอลนั่นเองนะครับแหมเขายังไม่มองว่าอาร์เซนอลนี่จะไปถึงฝั่งฝันนะครับเป็นรองแชมป์2ปีติดต่อกันนะครับส่วนอันดับที่3นะครับก็ถือว่าเป็นการเอาใจทีมรักของตัวเองนั่นเองนะครับก็คือลิเวอร์พูลนะครับผมเขามองว่าลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้จะแซงขึ้นรวดนะครับหลังจากที่ฤดูกาลก่อนจบอันดับที่5นะครับก็จะตัวของไมเคิลโอเว่นก็มองว่าทีมรักของเขาเนี่ยจะขึ้นมาเป็นอันดับที่2นะครับแซงหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับล่วงหล่นไปอยู่อันดับที่4นะครับผมแม้ว่าจะเคยอยู่กับแมนยูไนเต็ดสั้นๆสวมบทบาทหมายเลข7นะครับแต่เขาก็ยังมองว่าลิเวอร์พูลแข็งแกร่งกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับส่วนอันดับที่5นะครับหรืออันดับอื่นๆนะครับเดี๋ยวไล่เรียงกันเลยนะครับอันดับที่5ก็มีทางด้านของเชลซีนะครับเขาก็ยังมองว่าเชลซีนี่ยังไม่ถึงฝั่งฝันในการจบ top 4แม้ว่าจะได้มาริซิโอโปเชติโนมาคุมทีมแล้วก็ตามนะครับอันดับที่6เป็นแอสตันวิลล่าอันดับที่7เป็นนิวคาสเซิลโอ้โหให้นิวคาสเซิลหล่นเลยนะครับหลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วนะครับผมนิวคาสเซิลนี่จบ top 4นะครับผมแต่ฤดูกาลนี้เขามองว่านิวคาสเซิลจะร่วงลงมาอยู่อันดับที่7เลยครับอันดับที่8เป็นไบรตันอันดับที่9สเปอร์และก็อันดับที่10เบรนท์ฟอร์ดนะครับผมส่วน ทีมที่ตกชั้นนะครับผมเขามอง3ทีมด้วยกันมีแปลกแหวกแนวอยู่1ทีมนะครับอ่ะทีมที่ได้อันดับ 20 นี่คือลูตันทาวน์นะครับผมอันดับที่ 19 เป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็อันดับที่ 18 เป็นวูฟแฮมตันของโลเปเตกีนะครับผมนี่คือมองไม่เหมือนกับซูเปอร์คอมพิวเตอร์หรือกูรูท่านอื่นๆเลยนะครับเขามองว่าวูฟแฮมตันจะตกชั้นทั้งที่ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์หรือกูรูหลายๆคนเนี่ยก็จะมองมีทั้งฟอเรสต์ก็ดีมีเอฟเวอร์ตันก็ดีนะครับผมมีเบิร์นลี่มีบอร์นมัธ4ทีมนี้จะอยู่ใน list ของทีมตกชั้น แต่ไมเคิลโอเว่นก็สวมบทบาทว่าวูฟแฮมตันจะตกชั้นในฤดูกาลนี้นะครับ อันนี้ก็ฟังหูไว้หูนะครับ เพราะว่าถ้าใครเป็นแฟนฟุตบอลอังกฤษก็อย่างที่ทราบกันดีว่าไมเคิลโอเว่นมาทีไรตรงข้ามได้เลยครับผม และนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับ ก็จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่แหละ@ตูน33ครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ